สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กันแล้วครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกัน แล้วส่งมาให้ผมจัดแผนด้วยนะครับเขาขอแผนที่แบบว่าไม่กลางรับนะครับ ก็ผมจัดให้มาตานี้เป็นแผน สี่ สาม สาม ครับ มูลค่าทีมก็อยู่ที่ ห้าจุดหก ล้านล้านครับ แต่ว่าถ้าเอาแค่แบบฟูลบาร์เซโลนานะ แค่ สิบแปด ตัวจริงก็อยู่ที่ ห้า ล้านล้าน ค่า พี อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ทีม color ก็จะเป็น overall บวกสามส่งสั้นบวกสามควบคุมบอลบวกสามครับ โอเค มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับ เป็นบราโวครับเป็นปีกัปตันบวกแปดครับ ที่เด่นสุดก็จะเป็นพุ่งรับกับ จี เค ปริยาร้อยสามสิบเอ็ด แบ็คขวาเป็นจอกาเซโลเป็นปี แอล แอล บวกแปด ที่เด่นสุดก็จะเป็นเปิดบอลครับร้อยสามสิบห้า โอเคนะ แบ็คซ้ายครับเป็นจอร์ดี้ออบาเป็นปี บี ที บี บวกแปด ที่เด่นสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นควบคุมบอลกับส่งสั้นครับร้อยสามสิบหก ส่วนรองลงมาก็จะเป็นเปิดบอลกับสปีดต้นครับร้อยสามสิบห้า โอเคนะ คู่เซนเตอร์เป็นอินิโกมาติเนสเป็นปี เอช จี บวกแปดคู่กับมาเควสนะครับเป็นปี ซี ซี บวกแปด ที่เด่นที่สุดของมาเควสก็จะเป็นสไลด์นะครับร้อยสามสิบแปด ก็คือ stat นี่ดีกว่ามาติเนสเกือบหมดนะครับนะครับมาติเนสที่ดีกว่าก็คือเข้าสกัดกับส่งสั้นนะครับดีกว่าแค่หนึ่งครับ นี่ครับตามนี้เลยตามนี้ stat ส่วนนิสัยไม่อยู่ก็มีประมาณนี้ครับมีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะส่งไกลแม่นยำกับเข้าปะทะได้ดีครับมาครับสามตัวตรงกลางครับเริ่มจากตัวแรกนะเป็นลาคิติชครับยืนอยู่ตรงกลางนะครับเป็นปีกัปตันบวกแปดที่เด่นสุดเลยนะครับก็จะเป็นส่งสั้นครับร้อยสามสิบเจ็ดกับยิงไกลครับร้อยสามสิบห้าโอเคนะลาคิติช ตามนี้ครับ stat คร่าวๆฝั่งซ้ายนะเป็นชาบีเอนเดสเป็นปี แอล เอ็น บวกแปดส่วนฝั่งขวาเป็นกาวีเป็นปียี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปดครับก็ดูครับหูชาบีเอนเดสที่เด่นสุดเลยครับจะเป็นส่งสั้นร้อยสิบสี่รองมาจะเป็นควบคุมบอลครับร้อยสี่สิบสามสุดยอดครับส่วนกาวีเด่นที่สุดก็จะเป็นส่งสั้นครับร้อยสี่สิบสองนะขอดูโดยรวมกันหน่อยครับก็กาวีนี่คือความเร็วสปีดต้นอย่างบ้าครับตามนี้ครับคร่าวๆแล้วควบคุมอารมณ์ครับชาบีเอนเดสร้อยสี่สิบไปเลยสุดยอดครับ ส่วนนิสัยที่อยู่ก็มีตามนี้ครับทั้งคู่มาดูปีกครับปีกซ้ายเป็นสตอยคอฟครับเป็นปี อาร์ ที เอ็น บวกแปดส่วนปีกขวานะเป็นลาฟินยาเป็นปี เอส พี แอล บวกแปดครับก็สตอยคอฟนี่จะดีกว่าสอง stat เลยนะครับดูครับร้อยสามสิบสามครับส่วนลาฟินยาร้อยสามสิบเอ็ดก็ที่เด่นสุดของสตอยคอฟก็จะเป็นยืนตำแหน่งครับร้อยสามสิบเจ็ดส่วนลาฟินยาที่เด่นสุดก็จะเป็นสปีดต้นครับร้อยสามสิบหกดูครับโดยรวม คร่าวๆครับทั้งคู่ส่วนนิสัยไม่อยู่ก็มีตามนี้ครับก็ลาฟินยาจะดูดีกว่านะครับในเรื่อง เอ ไอ นะ แล้วหน้าเป้าเป็นเทเรียลเลียเป็นปี เอช จี บวกแปดครับที่เด่นสุดก็จะเป็นสปีดต้นกับความเร็วร้อยสี่สิบไปเลยสุดยอดครับขอดูโดยรวมครับประมาณนี้ครับเทเรียลลีน่าจะคมแน่นอนนะผมเคยรีวิวไปแล้วครับประมาณนี้ส่วนตัวสำรองก็จะมีตามนี้ก็ที่มีเด่นๆนะก็จะเป็นเปโดกับลาซันครับที่แบบลงมาใช้ความเร็วนะครับในเกมรุกแต่ว่าผมเน้นที่เสือตัวจริงเหมือนเดิมครับก็ไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะกันเลยครับ let's go นี่ก็คือแท็กติกทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าเล่นในลึกสี่เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลครับเล่นในกว้างห้าเล่นในกรอบเจ็ดเตะมุมสองฟรีคิกสามแล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกติและนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go เอาเลยครับทีมเราจะรวบเป็นฟูลเรอัลมาดริดมาแน่นอนครับเกมนี้มาครับฝั่งเราจะบุกจากขวาไปซ้ายครับเริ่มเคลียร์ก่อน จอกาเซโลทิ้งมาให้กับลาฟินยานิดเดียวเกือบถึงครับ เบลลิงแฮมมาที่ลุยฟิโก้เจอจอร์เดียบาฟสกัดไว้ได้สตอยคอฟทิ้งมาให้อองลียังไงไปได้ครับอองลี แล้วก็ปั่นด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตูไปเลยครับเทเรโอลีนี่ครับอย่าให้มีเวลาครับ คมจริงๆครับเทเรโอลีสุดยอดครับ ขึ้นนำไปก่อนเลย หนึ่งศูนย์ เบนเซม่าให้มาที่หลุยฟิโก้กระชากไปแล้วครับหลุยฟิโก้ เปิดเลี่ยนๆมาก็มาเควสยังดักไว้ได้ครับ ชาเบียเดสให้มาซอยคอฟซอยคอฟยังติดแบ็คอยู่ครับยังติดฝั่งนู้นอยู่ แล้วทิ้งมาตรงนี้จอร์ดี้บาโอเค คือมาที่บราโวตั้งใหม่ครับ บราโวลามเองครับบราโวให้มา กาวีกาวีให้มาที่ลาฟินยาครับเนี่ยครับเป็นตัว ฝากอยู่นะครับลาฟินยา คิดแล้วไม่ออก ฝากไว้ที่ลาฟินยาก่อนครับ ตัวนี้คือจีจ้าแน่นอนแต่มาดูจังหวะนี้ครับโรนัลโดโรนัลโดให้มาที่กากายิงไปติดบล็อกมาติเนสครับโอเค โทนี่โค้ดเล่นสั้นมาให้หลุยฟิโก้หลุยฟิโก้ดึงบอลมา ให้มาโรนัลโดได้ยิงก็ปัดไปก่อนครับบราโว แล้วระวังครับโอเคไม่โอเคครับเบนเซม่าเบนเซม่าปั่นตรงนี้ก็ปัดไปก่อนครับบราโวโอ้โห นี่ครับ คือเราต้องส่งให้ดีกันกว่านี้ครับไม่งั้นนี่โดนทำโทษได้เลย ลาฟินยาเตะไปก่อนครับ มาครับเป็นฟรีคิกเปิดมาตรงนี้ก็เข้ามือบราโวโอเคคราวนี้คว้างมาเลยครับให้มาที่ชาเบียเดสเอาเลยครับชาเบียเดส หลบมาได้หนึ่งครับแต่ว่ามีตัวเร็วมาแล้วครับตัวเร็วมาขอวิ่งฉีกมาทางนี้ก่อน ให้มาตรงนี้ก็โอ้โหเขาดักไว้ได้ครับ เอาลาคิดิตสวยดักได้ ลาฟินยาลาฟินยาหลบมาได้หนึ่งลาฟินยากระชากมาแล้วก็เปิดด้วยขวามาตรงนี้ชาเบียเดสได้โหม่งก็เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ไปเลยครับสุดยอดโอเคนี่ครับตัวเล็กแต่ว่าเทคขึ้นตัวโหม่งได้ครับ กาก้าโอ้โหกาก้าความเร็วจี๊ดจัดตรงนี้แล้วยิงเสาแรกก็ปัดไปก่อนครับบาโวยังไม่หลงกลครับ โรนัลโดโรนัลโดกระชากไปแล้วครับโรนัลโด ตรงนี้แล้วยิงอัดไปเลยครับก็ปัดไปก่อนครับบาโว โอเคลาคิติดดักได้ลาคิติดให้มาที่เทลลี่โอลี first touch สวยครับอองรี มีพื้นที่มีเวลาขอซัดด้วยซ้ายตรงนี้ก็คมๆเลยครับดูแท็กติกไปเลยเทลลี่โอลีโอ้โหนี่ครับ ปีนี้คือคมจัดๆเลยครับความเร็วก็ถือว่า คือถ้าเต็มสิบก็ให้สักแปดครับเทลลี่โอลีสุดยอดเลย นี่ครับซัดด้วยซ้ายไปครับ ระวังครับโอเคจอร์คาเซโลสวยแต่ว่าบอลยังถึงกาก้าครับกาก้ายิงเลี่ยนๆมาก็ยังติดเซฟบาโวครับ แล้วมาอีกทีนึงก็คราวนี้หมดสิทธิ์เซฟครับจนได้ครับ มาครับลุยฟิโก้ตีแค่แตกมาได้ สนับสนุนโดยโอช็อปซื้อขายรหัสบริการเกม FC Online ครบวงจรถูกต้องตามกฎหมายสนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างหรือสแกนบนหน้าจอได้เลยเพจจริงต้องมีติ๊กถูกด้านหลังเท่านั้นโปรดระวังตัวปลอมด้วยนะครับผมกาวีลาคิติช ชาบีเอนเดสเอาละครับอองลีอองลีไปเองครับดูครับความแข็งแกร่งมีครับมีอยู่ครับอองลีให้มา ชาบีเอนเดส ชาบีเอนเดสมาครับวาลานหลงนะครับแล้วก็ขอซัดด้วยขวาลูกนี้ก็คมๆเลยครับฝั่งนู้นขอหยุดเกมไปเลยครับโอ้โห คมจริงครับชาบีเอนเดส ดูครับ ดูครับ คือวารานคือหลงเลยครับหลงเลยวารานแล้วก็ดูครับ สุดๆครับหมาฝั่งคอยหยุดเกมไม่รู้ว่าจะออกหรือว่าจะแก้เกมดีครับตอนนี้แล้วก็ออกไปจนได้ครับฝั่งนู้นก็เดี๋ยวไปดูสถิติแล้วก็เรตติ้งกันเลยครับไป let's go นี่ครับมาดูสถิติครับก็โอกาสยิงเร็วห้าครับเข้ากรอบสี่ก็ได้มาสี่ประตูครับฝั่งนู้นโอกาสยิงแปดครับเข้ากรอบหกได้มาหนึ่งประตูนะครับก็หูบาโวคือ super save จัดๆครับในนั้นนี้องค์ลงจัดๆเลยเปอร์เซ็นต์การบอลเราก็มากกว่าเห็นเห็นครับมาดูเรตติ้งอะไรก็เป็นนี่ครับบาโวได้ไปครับ เก้าจุดสาม ครับ man of the match ไปเลยบอกเลยว่ายังหนึกครับลูกที่แบบว่าไม่ควรจะเซฟได้ก็เซฟได้ครับบาโวแต่บางนัดก็อาจจะมีโดนบ้างนะครับก็แล้วแต่องค์จะลงหรือไม่ลงนะครับ เทเลอร์เลียบได้ไป เก้าจุดสาม ครับตัวนี้ก็โหถือว่าเท่ากับบาโวเลยนะบอกเลยว่าคมจัดๆครับอองลีอย่าให้มีพื้นที่ในการวิ่งนะบอกเลยถือว่าวิ่ง sprint ได้ดีครับแล้วก็ความแข็งมีครับคือวาลาเนี่ยยังเบียดไม่เข้าดูดิเกอร์บางทีก็เบียดไม่เข้าเหมือนกันครับโอ้โหสุดยอดครับอองลีคมอยู่แล้วครับปีนี้ไม่ต้องพูดมากครับโอเคครับตัวต่อมาครับชาบีเอนเดสก็ต้องบอกว่าหัวใจแดนกลางนะการเชื่อมเกมต่อบอลหรือว่าจะเติมมายิงก็ได้ครับดูครับคือแบบดึงจังหวะให้ฝั่งนู้นอย่างวาลาเนี้ยหลงกลเลยครับแล้วก็ซัดด้วยขวาไปโอ้โหคมๆเลยครับชาบีเอนเดส เกมลุกนี่คือสุดยอดจริงครับ เฟี้ยวเฟี้ยวมากๆราคิติชครับคอยคุมจังหวะในแดนกลางตรงกลางนะครับแล้วก็เกมรับก็ได้เกมลุกก็ดีครับ คือเกมลุกเนี้ยยังไม่รวมราคิติชนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกราคิติชอาจจะเติมขึ้นมาและยิงเองก็ได้ครับแต่ในนั้นนี้คือไม่ต้องถึงมือราคิติชครับ ให้ชาบีเอนเดสหรือว่าอองลีอะไรพวกนี้ครับจัดการเอาเองนะครับราคิติชก็คอยแบบเขาเรียกปรับจากรับเป็นลุกอะไรประมาณนี้ครับสุดยอดมากๆราคิติชเกมรับก็ดีอยู่แล้วด้วยจากคาเซโร่ได้ไป เจ็ดจุดเก้า ตัวนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวการเข้าสกัดดีนะครับความเร็วมีโอเคเลยครับก็อาจจะมีบางครั้งฝั่งนู้นอาจจะเบียดมาได้นะเพราะว่ารูปร่างไม่ได้หนาขนาดนะครับอาจจะบางหน่อยครับจากคาเซโร่ในบางจังหวะแต่ว่าอาจจะมีน้อยครับโดยรวมถือว่าเฟี้ยวครับแล้วจากคาเซโร่เร็วอยู่แล้วครับคือแบ็กนี้ต้องการแบบเร็วๆไปก่อนนะครับ ปีนี้ก็อัปเกรดมาจากปี เอ็ม ซี ได้โหดพอสมควรเลยครับจากาเซโลโอเคนะลาฟินยาได้ไป เจ็ดจุดเก้า เหมือนกันก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกฝากมาที่ลาฟินยาได้เลยครับตัวนี้คือคล่องเร็วพิ้วจริงๆครับโอ้โหแบบว่าลากกระชากลากเลื้อยหายหมดแน่นอนครับถ้าแบบคนที่แบบเล่นท่าเก่งหรือว่าพิ้วๆเนี่ยเฟี้ยวเลยครับลาฟินยาเล่นง่ายครับเล่นไม่ได้ยากเลยครับแล้วก็เปิดด้วยขวาก็ถือว่าโอเคนะครับเปิดแบบว่างัดมาแค่นี้ครับไม่ได้เปิดแบบ early cross ขนาดนะครับโอเคนะลาฟินยาเฟี้ยวครับเฟี้ยวอินดิโกมาติเน่ครับก็ได้ไป หกจุดห้า ก็ถือว่าตามมาตรฐานนะการเข้าสกัดก็มีให้เห็นอยู่บ้างครับแต่ในนั้นนี้ยังไม่ได้เต็มเกมสักเท่าไหร่ไงแต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะเข้าสกัดแน่นความเร็วอาจจะช้าไปนิดครับแต่ว่าแลกมาด้วยความเข้าสกัดแบบหนักแน่นจริงๆครับโอเคเลยครับคู่กับมาเควสเนี้ยถือว่าลงตัวลงตัวอยู่นะครับได้ไป หกจุดสาม ครับมาเควสก็ stat ดีครับพอๆกันครับส่วนสูงก็คือมาเควสนี่จะหม่งบอลได้ดีครับผมว่าน่าจะหม่งบอลได้ดีทั้งคู่ครับโอเคเลยนะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ว่าคือถ้าเจอฝั่งนู้นเร็วๆหรือว่าชิงบอลกันเก่งเนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องเน้นรับมากขึ้นมากกว่าเดิมครับโอเคนะซอยคอครับได้ไป หกจุดห้า ก็ถือว่าในนั้นนี้ยังไม่ได้โชว์อะไรมากนะ แต่ว่าผมใส่พัฒนาการเปิดบอลไปเดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูครับเปิดบอลอย่างสวยครับซอยคอฟให้อองลีเนี้ยสุดยอดมากๆครับโอเคเลยมาเควสพูดไปแล้วครับจอร์ดี้บาร์ก็ถือว่ามีความเร็วได้ไป หกจุดสาม นั้นนี้คือหัวตกได้ไงถ้าผมจำไม่ผิดก็เลยแบบบางครั้งอาจจะเบียดได้ยากอยู่นิดนึงครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าความเร็วนี่จี๊ดจ๊าดจริงครับวิ่งมาพัวพันได้ดีเลยโอเคครับกาวีได้ไป หกจุดศูนย์ ก็ตกมาตรฐานไปนิดนึงครับกาวีในนั้นนี้ยังไม่โชว์แล้วมาเจอลาคิติชกับชาวีเอนเดครับแย่งบทไปหมดครับแต่ถ้าให้มีกาวีได้โชว์ก็ได้โชว์อยู่ครับกาวีคือซ้ายสี่ขวาห้าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดก็คอยผัดกันคือกองกลางสามคนเราเนี่ยอย่างเฟี้ยวครับ คือตัวไหนก็ได้ครับบอกเลยโอเคนะก็ประมาณนี้ครับทีมนี้ก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้ครับหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมกันด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน ลาคิติดสวยครับตรงจังหวะนี้ บาสเกตให้มาอาร์ไนตรงนี้ครับนี่ครับอินิโก้มาติเนสสวยครับซอยคอให้มาลาฟินยาลาฟินยาให้มาที่เทลลี่เทลลี่อองลีครับลิ้นพันอีกแล้วเทลลี่อองลีขอจบสกอร์เองครับเรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ สวยงามครับจังหวะสวนกลับครับ ระวังครับโอ้โหล็อกมาตรงนี้อาร์ไนได้ปั่นก็ยังเซฟไม่ได้ครับบราโว มาเควสมาเควส ดวลกับอาร์ไนแล้วอาร์ไนปั่นตรงนี้ก็ปัดไปก่อนครับบราโวโอเค กาวีให้มาที่ลาฟินยาเอาแล้วครับลาฟินยากระชากมา ลาฟินยาได้ดวลกับ ถูตัวแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับลาฟินยาสุดยอดครับ โอ้โหบอล คือมันกระดอนเลยครับแล้วก็หวดไปเลยครับลาฟินยาสุดยอด ชาบีเอนเดสให้มาสตอยคอฟสตอยคอฟสตอยคอฟ เปิดมาตรงนี้องลีได้โขกก็เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ครับเทอร์รี่องลีแล้วสตอยคอฟ ใส่โค้ดเปิดบอลไปครับสุดยอดครับ องลีก็โดดมา take มาอย่างสวยครับ ลาคีติดปั่นไปซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับสุดยอดครับลาคิติด ฮาแวต ฮาแวตให้มาโอเดกาดเอาแล้วครับโอเคครับมาเฟสสวยอองลีเอาแล้วครับอองลีจะได้สวนเทเลียองลี เทเลียองลี ให้มาที่สตอยคอฟเอาแล้วครับสตอยคอฟสตอยคอฟขึ้นมาชาบีเอนเดสให้มาลาคิติด ชาวี ชาวีให้มาที่เทลลี่อองลีปัดด้วยขวาก็เรียบร้อยครับเทลลี่อองลีสุดยอดครับ โอเคครับนี่ครับหาช่องยิงตำแหน่งสุดยอดอยู่แล้วครับ ทิ้งมาให้เบโตซิวาเบโตซิวาเปิดมาตรงนี้โอเคครับอินิโกมาติเนสโมมา เรียบร้อยเอาจ่ายมาติด มาติเนสแต่ว่าหู นูเนสครับแย่งมาได้แต่ว่าจอร์ดี้บาร์ก็เหมือนแย่งกลับมาได้ครับ โอเคโฟเดนเจอมาเควสสวยงาม ชาบีเอเนสให้มาที่ลาฟินยาลาฟินยาเปิดทัดไป ลาฟินยา ลาฟินยาให้มาที่อองลีก็รอทำประตูอยู่แล้วครับนี่ครับ การยิงตำแหน่งหาช่องและถ้าให้ได้จบครับร้อยเปอร์เซ็นต์จริงครับเทเล่องลีนี่ครับสุดยอดครับ ระวังครับจากคาเซโลจ่ายพลาดตรงนี้แล้วระวังครับโอเคครับมาเควสสวย จากคาเซโล ชาบี้ให้มาที่อองลีอองลีให้มาที่ลาฟินยาลาฟินยาลูกนี้โหยังติดเซฟ โอ้โห ลาคิติดลาคิติดลากมาครับให้มากาวี่เอาครับลาฟินยาลาฟินยาเปิดมาชาบีเอนันเดสได้หวดบอลเล่ลูกนี้ครับมาครับเสมอได้ครับ สองสอง